มีซีลิงโอ้ทำไมมันดีมากเธอใช้มีซีลิงแปลว่าเธอทำกับข้าวเป็นนะเพราะว่ารู้เมืองได้เจ้าว่าเจ้าไปช่วยพี่สินวนหาเสียกว่าจะชนะแล้วก็ไงหูเห่าใส่กูใส่น้ำตาลตัดรถเออรู้ได้อยู่ตรงไหนอะไรไงเหลือไม่รู้แล้ว เพื่อนพี่ปิดประตูคลองใหญ่มากแล้วเขาวิ่งลงมาเราก็ตกใจว่าเป็นอะไรเขาก็ไม่อยอมพูดนานมากเขาเปิดประตูห้องพี่เข้าไปแล้วเจอผู้ชายแบบตัวใหญ่แล้วนุ่งโจงกระเบนแบบแบบสีแดงยืนอ,อยู่บนเตียงกลางห้องแล้วหันหน้ามาหาเขาสวัสดีค่ะและนี่คือรายการทาทาม เทปนี้ตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นแล้วนะคะคุณช่อสวัสดีค่ะวันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะทำมาทุกอย่างแล้วโยังเปนทำอาหารออกทีวีแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะชอบพานิกาวานิชนะคะสมัยก่อนเคยเป็นสสอนาคตใหม่นะคะแล้วก็สมัยก่อนที่ยังไม่นานนะเคยเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเก้าไกลตอนนี้เขาหาเสียงชนะได้เป็นรัฐบาลแล้วเขาก็เลยทีมโพดิชันโฉบฉันก็เลยตกก็เลยมารับจ job ทำกับข้าวค่ะซึ่งเอางี้ก่อนทุกคนตื่นเต้นมากแล้วหลายคนจะเห็นพี่ชอเนี่ยพี่ชอแล้ว่าเต็นคุณชอในบท่่แม เราเรียกเขาว่าคุณช่อเขาเป็นโอ้โหนักหาเสียงนักอะไรพูดเนี่ยไม่เคยตายไมัยเลยหรือว่าเรียกอีช่อก็ได้ ันนี้อยากให้คนแบบเห็นอีกมุมหนึ่งของพี่ชอของเด็ยเล็กพี่ชอ,อ,ชอนะคะวันนี้ทําอะไรทานบ้างคะคุณแม่เนื่องจากว่าเราอยู่ในฤดูฝน<อ>ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ผลไม้ยเยอะใช่ไหมใช่รักความเป็นไทยนิดนึงเราก็เลยจะทำแ<อ>มงโก้ซอส่าซอซ่ามะม่วงน้ําดอกไม้เป็นสลัดเบาๆแต่ถ้าเรากินแต่ซอซ่ามะม่วงก็คือเราก็ไม่อิ่มเพราะฉะนั้นอีกเมนูที่กินคู่กันก็คือปาเกตี้ไส้อั่ว เทมแลกเทียบอาหารน่าทานมากเลย เอาละขั้นตอนเอาอยู่วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะในวันนี้อ่ะเราเพราะว่าเรามี2เมนูมนะคะเราจะทําเมนูแมงโก้ซอสซากรว่าแมงโก้ซอสซาเนี่ยมันต้องการเวลาหมักบ่งนิดนึงก็คือพอคลุกแล้วเนี่ยให้มันไปนั่งเย็นอยู่ในตู้เย็นแป๊บนึงแล้วมันถึงจะอร่อย<ะ>แต่ก่อนที่ทำแมงโก้ซอสซาตั้งน้ําต้มสปาเกตตี้ใช้น้าเยอะไหมคะเอาซักครึ่งเม้าก็ได้ค่ะเราน่าจะทําสักครึ่งของอันนี้ความขี้เกียจของเราค่ะทุกคนทำไมเราจะซื้อมะม่วงมาเป็นลูกเราซื้อแบบปอกสําเร็จหั่นเพราะว่า เราขี้เกียจบอกมะม่วงนะคะเดี๋ยวเราจะคลุกม yeah> ันในนี้นะคะสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือให้น้องไอแคลเอาไปไกลพี่ก่อนนี่มีสวิตซิงโอ้ทำไมมันดีมากคืออย่างนี้คนทําครัวเนี่ยเขาจะต้องอันนี้มือล้าแล้วนะคะคนทําครัวเนี่ยเขาจะต้องใช้มีดที่ดีแล้วอีมีสวิตซิงเนี่ยมันดีมากและมันแพงมากแพงมากฉันเลยประทับใจว่าเธอใช้มีดสวิตซิ่งแปลว่าเธอทํากับข้าวเป็นนะเพราะว่า ซื้อมาแต่งบ้านนี่เครื่องคว้วเทฟเราไม่เคยใช้เลยแดงส้มกลมกลียวแต่ว่าแต่ว่าอะไรแต่ว่าเป็นมีดขอชนละนั่นค่ะเรารักกันนะคะ ที่บ้านพ<บ>ี่ซอ,อก,ก็คือทำกับข้าวใช่ไหมพี่เนี่ยเกิดมาโดยที่ชีวิตส่วนใหญ่อะ่ะอ,อ,อยู่ในครัวบ้านเนี่ยคือครัวใหญ่มากทุกคนนั่งได้แล้วเราจะจริงจังกับการกินมากสมมุติว่าเธอพูดขึ้นมาว่าอยากกินยำแหนมจังเลยยายฉันจะเริ่มจากการเลยไปซื้อหนังหมูมาขูดขนไปเลยแหนมก็ทําเองเลยเหรอแหนมก็คือทําเองทาแหนมวันหนึ่งทําข้าวทอดวันหนึ่งวันที่3เนี่ยเราถึงจะได้กินยำแหนมแหน,แหนมกำลังเปรี้ยวพอดีกำลังอร่อยพอดีจริงจังถึงระดับนั้นน่ะเพราะว่าของที่เขาขายกับของที่เราทำ กินที่บ้านอ่ะมันไม่เหมือนกันปลดลำพี่ซอฟเป็นคนจังหวัดอะไรคะเป็นคนกรุงเทพต่ว่าแล้วเหนือไหม,ไมเมื่อก<ด>ี้เหนือช่ำใช่รู้เมืองได้เจ้าว่าเจ้าไปช่วยพี่สินวนหาเสียยเจลกัดวัลลกาดกว่าจะชนะแล้วก็ไงงูเห่าใส่กูคุณลหลหดแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคุณงูเห่าทั้งหลายที่เลื้อยออกไปก็คือสอบตกหมดอ ผัดเผ็ดงูเห่าประชาชนช่วยกันผัดเผ็ดนางจะไม่ได้อะไรฉันบอกแล้วแก้แค้นกับแก้ไขทําพร้อมกันได้อยากรู้ว่าพี่ช่อเนี่ยคนเห็นในสื่อเป็นคนแบบโหจําข้อมูลจำดาต้าเก่งมากวัยเด็กเป็นคนยังไงเป็นคนเล่นเก่งจ เรียนเขมาะจิเรียนอุส่า์ไปรงรีนเขมมเขมมาเป็นโรงเรียนหญิงล้วนแล้วก็แบบคุณสตรีไทยประกฤดมารยาทด้วยนะสมัยเด็กอะอนะด้วยมีหลักมารยาทเข้าๆสอนน้องๆตอนนี้ไหมคะก็คือเวลาที่เราจะทำอาหารเนี่ยจริงๆก็คือเราไม่ควรพูดเพราะว่าน้ำลายเราจะกระเด็นลงไปอันนี้คือมารยาท เป็นคนมือเบามากเลยเนาะเราทํากับมะม่วงเนาะเราก็จะต้องเบากับมือต้องหั่นเป็นเต่านะคะทุกคนใช่ค่ะเราหั่นเป็นตอนนี้พี่ซอหั่นเป็นเต่านี่คือเราหั่นมะม่วงเสร็จแล้วนะคะเราจะหั่นต่อไปก็คือเราจะหั่นหอมเรื่องหอมเราก็ซื้อมาแบบกปอกเปลือกเลย เพราะว่าฉันขี้เกียจจริงๆอ่ะเวลาพี่ทํากับข้าวอ่ะพี่จะมีลูกมือคือแง่อันนี้แม่ที่ดูอยู่ก็คงจะน้ําตาไหลด้วยความซึ้งใจความว่าลูกยังนึกถึงพี่จะใส่อีหอมแดงเนี่ยแค่นิดเดียวพอเนาะใส่เอาฟิวเฉยๆเอาฟิวหลังจากนั้นอันนี้เรียกว่าพริกอะไรคะอันนี้เป็นพริกหวานมันจะเผ็ดไหมมันไม่เผ็ดเลยแม่เขาว่ากันว่าแม่จบมหาลัยอันดับต้นๆของโลกนี่คือเรื่องจริงไหมคะปริญญาตรีจบจุฬาซึ่งไม่ใช่มหาลัยอันดับต้นของโลก unfortunately โทรล่ะฮะโทจบลอนดอนโกลฟ์อีคอนอเมิกซึ่์ซึ่งอันนี้เป็นมหาลัยที่ถ้าเป็นแบบแรงด์รวมๆอ่ะก็ไม่ได้สูงมากนะแต่ว่ามันจะสูงถ้าเป็นสายสังคมศาสตร์คนที่ทำงานสายการเมืองอ่ะจบเยอะเหมือนอังกฤษอ่ะอังกฤษเนี่ยคือสสครึ่งสภาเนี่ยจบ LSE นะเพราะว่ามันเป็นสายรัฐศาสตร์สายเศรษฐศาสตร์เลยนะถ้าเป็นสภาไทยก็เออจริงก็น่าจะจุฬาธรรมศาสตร์เยอะเราก็ไม่เคยใช่ใช่เป็นโนล่ะส่วนใหญ่อุ้ยนีต้องเคยไปหลีกจุฬาไหมเออเคยไปหลีกจุฬาไปเนี่ยดูหนังหน้าก่อนเอาจริงๆเป็นคนต่อต้านเงิน ่อน,นแต่ไปไม่ไปนะ,ะ,ระเรารู้สึกว่ามันน่าจะทําอะไรได้มากกว่าน,นั้นน้ำเราเดือดยังเดือดฉ่ำคำหอมเอแคช่วยพี่เส่เลือใส่เยอะๆเลยค่ะเขาจะบอกว่าถ้ากินหนึ่งพอชั่นอะ่ะแบบทำสไลตี้หนึ่งคนอนะ่ะก็คือหน,หนึ่งข้อเนี้ยแล้วก็ อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วซูเซฟเอาแล้วที่ไหนแล้วไม่รู้งานบอลงานบอลงานบอลทำไมแอนตี้ตอนนั้นก็เป็นเด็กแรงๆเนาะเราสึกว่ามันไร้สาระปะวะเราทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมไปนั่งอะไรอยู่ตรงนั้นกันวันเดิมหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับงานบอลเท่าไหร่จะเป็นนักโต้วาทีเป็นนักโต้วาทีดีเด่นของอันนี้เหมาะกับเรามองให้ลึกพอสอบเท่าไหร่ครับพี่เข้าปีหนึ่งสี่เก้าพี่เข้าปีหนึ่งปีที่รัฐประหารสี่เก้าแล้วจบปีที่สลาดการชุมนุมห้าสามมันก็เลยจะจำได้นนะเเรรรรรรริ่มมมต้้้้ขาาาาาาหหหววยยยยลลัััดดกกกฐป็จบสสุู ประสบการณ์ดีๆตอนที่สลายการชมนุมอ่ะเป็นช่วงที่พี่ฝึกงานที่กระทนะระวงต่างประเทศพอดีนะซึ่งคุณนึกออกปะกระทรวงต่างประเทศอ่ะมันจะอยู่ใกล้ตรงที่ที่เขายิงกันมากเลยนะทหา ที่ไปป่าเสื้อแดงอ่ะเป็นกางเต็นท์นอนอยู่ใต้ขุนกระทรวงต่างประเทศอันนี้ไม่ได้เคยเล่าให้ใครฟังนะเรายังแบบว่าโอ้โหพวกแกที่แบบไปเที่ยวไล่ยิงคนก็นอนกันตรงนี้แต่ว่าถ้าหากเขานั่งสารนะคือเขาทำตามคำสั่งแล้วอยู่กันแบบอยู่กันแบบอนาถามากค่ะกางเต็นท์นอนกันลานจอดรถเราเธอคิดดูดิทหารเขาก็แบบโดนกวาดต้อนมาจากต่างจังหวัดอ่ะเขาก็จะไม่ได้มีเรียกว่าคุณภาพชีวิตไม่รู้หมี่รู้แปดอ่ะฉันอยู่คอมเตยไงสลัมแบบฉันก็ต้องแบบเป็นทหารเกณฑ์เปอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่รู้หมี่รู้แปดเพราะนายให้ไปแล้วก็ไปอยู่อย่างนั้น ถูกไหมล่ะตอนนั้นมันก็แรงกันเมืองอะแรงเนี่ยแรงทุกช่วงอ่ะเออจริง <laughs> โอเคอันนี้เราประมาณนี้นะคะตั้งแต่ทำรายการมาวันนี้เป็นการเตรียมของที่สะอาดที่สุดเลยตั้งแต่ทำรายการมาเลยอ่ะตอนอยู่เมืองนอกพี่ชอบร้อาหารไหมคะฉ่ำเยอะคือมันก็มีเพื่อนเราที่ไปเรียนรุ่นเดียวกันใช่ไหมแล้วทุกคนก็ฝากความหวังไว้ที่ฉันเป็นความหวังของหมู่บ้านเธอรู้ไหมสิ่งที่แอดวานซ์ที่สุดที่ฉันเคยทำคืออะไรทำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเฮ้ยที่ประเทศอังกฤษทำที่อังกฤษได้เลยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเป็นแม่ไปเอาของจากไหนของร้านเอเชียหรอใช่มันจะมีร้านเอเชียชื่อนิวลุนมุุุุนนนนนนนะะคตตอออีีี้กก็ยยยยยังงมมขาาู่่่ลเทส ปลาร้านเนี่ยมีให้เธอเลือกหลายปลาด้วยวเธอจะปะลาหมึกบัลแกดีปลาดุกปลาช่อนปลาอะไรใดๆอย่างนี้และสิ่งที่หาย,ายากที่สุดในการอยู่ที่อังกฤษก็คือไม่ใช่ตอนทําก๋วยเตี๋ยวสุโขทยัยแต่คือตอนฉันทําปาร์ตี้ข้าวต้มกุย้ยคือเธอไม่เข้าใจหรอกเพราะว่า <laughs> ถ้าเธออยากกินข้าวต้มรอบดึกอะเธอออกไปสี่ทุ่มนเธอก็ได้กินใช่ไหมแต่ถ้าฉันอยู่ลอนดอนตอนสี่ทุ่มแล้วฉันอยากกินข้าวต้มขึ้นมาฉันก็ต้องทําทุกอย่างเองอแล้วสิ่งที่เราหาไม่ได้แล้วเราแคร์มากเราแบบใช้เวลานนาาามกกว่จะหาได้คือหนเเลลีียบหนยบ แล้ว<อ>มีแฮ็กินเป็นติบอย่างไม่เอาเจ้าผัดตำเลียบเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหนําเลียภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเ,<อ>เราก็ไม่รู้จะไปถามร้านเขายังไงเราได้แตบ,บไปเดินดูวเว<อ>้ยว่าแบบมันมีหนําเลียที่ร้านไหนแล้วเดินเยอะมาก<อ><อ>งงตัวเองว่าทาไมกูต้องพึ่งเทเพื่อหนํเเ<อ>นาเลียขนาดนี้ สรุปมันอยู่ในร้านญี่ปุ่นซึ่งงงมากว่าทําไมญี่ปุ่นกินลำเลี้ยบและทําให้จําชั่วชีวิตว่านักเรียนคะน้ำเลี้ยบภาษาอังกฤษเรียกว่า Chinese Black Olive ค่ะง่ายมาก Chinese Black Olive ตัจดสับนะคะน้องๆ่ะออกสอบย้อนหลัง3าปีนะเันนี้เจะไปสบายมากดิฉันไม่ต้องทําอะไรเลย ทั้หมดเลยเนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะต้องเด็ดทําไมรู้ปะเพราะว่าผักชีเนี่ยมันเป็นผักที่มีอารมณ์ผักที่มีน้ํามันหอมน้ามันหอมพวกกระแนักชีโหระพาเนี่ยคุณไม่ควรจะหั่นคุณควรจะบีบมันแบบนี้เพราะว่าแคปซูลอารมณ์ที่มันเป็นแบบอยู่ในเซลล์ของมันอ่ะมันจะแตกตัวแล้วมันจะทําให้กลิ่นมันดีเห็นปะเนี่ยได้กลิ่นปะหอมมีกพวกสารช้มีนี์ทนมันง่ายมากแล้วถ้าเธอไม่ชอบมะม่วงนะสามารถเป็นสับปะรดสามารถเป็นมะเขือเทศสตรอเบอรี่ได้ไหมคะได้ ใค่ะโรบริซซ่าเขาก็นิยมทำกันในวิจาง่ายมากเลยอ่ะตบมือถ้าคนชอบเผ็ดน,นะใส่ริกขี้หนูริกขี้หนูเม็ดใหญ่อ่ะแบบแดงจินดาหรืออะไรเงี้ยซอยละซอยลงไปมันก็จะเผ็ดแต่ว่าพี่ไม่ค่อยชอบกินนะเผ็ดไงเอาแค่นี้บอกให้ลึกล้วนี้เป็นไนต่อคะอตื้็นอา แล้วเราก็จะมาดูว่าสิ่งนี้ของเราไปถึงไหนแล้วแล้วเราจะรู้ยังไงว่าสุกไม่สูกครับพี่ชอเราต้องเอามันขึ้นมาแล้วเราใช้วิธีนี้เทสโด,ดยการใช้จิกถ้าจิกอะไรอย่งน,นี้มันยังแข็งอยู่ไม่ได้เอางี้เชื่อว่าช่องไหนก็ไม่เคยมีประวัติศาสตร์ชาิไท่ายเตรียมแคปลงติกต็อกเคยเจอผีไหมพี่ชอเอาจริงนะเออฉันว่าฉันเคยเจอ ยังไงอันนี้คือตั้งแต่สมัยเรียนเลยเราต้องใช้เสียงแบบนี้ใช่ไหมในการเร,เรื่องเพียงพี่อ่ะเป็นคนเรียนดนตรีไทย<อ>แล้วโรงเรียนอ่ะจะเป็นชมรมดนตรีไทยเนี่ยมันจะอยู่ในหอประชุมซึ่งหอประชุมเนี่ยนึกภาพหอประชุมก่อนมันจะมีเวที<อ>ใช่ป่ะแล้วเวทีคุณนึกออกใช่ป่ะมันจะมีห้องข<อ>้างเวทีคือโรงเรียนพี่เนี่ยหอประชุมมันจะใหญ่มาก<อ>เป็นโรงเรียนแบบเก่าแก่โรงเรียนวงังโรงเรียนเจ้าอ่ะแล้วหอประชุมอ่ะข้างๆจะเป็นศีรษะครูคือเหมือนหัวโขนเนี่ยเคียเสียงเสียงครูเนี่ยจะอยู่ตรงผนังรอบๆหมดเลยนั่นคือสภาพของหอประชุมมรงเียนนัซึ่ ขลังมากแล้วห้องดนตรีไทยอ่ะมันจะอยู่ฝั่งขวามือก็คือคุณต้องเดินผ่านศรีสครอ่ะแล้วเลี้ยวขวามือเข้าไปซอกเบทีถึงจะถึงห้องดนตรีไทยทีออ่ภาพเป่าว่าแค่เรานึงทาพปลามันก็ดูสยองระดับนึงเลยใช่ไหมใช่หอแต่คือพี่อ่ะเรียนดนตรีไทยตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็เลยชินเราไม่ได้รู้สึกว่ามันหลอนจนกระทั่งมีวันหนึ่งปกติเนี่ยเราเรียนดนตรีไทยเราจะเรียนเจ็ดโมงถึงแปดครึ่งคือก่อนเข้าเรียนปกติใช่ปะวันนั้นก็ไปเช้ากว่าปกติไปแบบหกโมงกว่าๆอะไรเงี้ยดดดิเเเเเปป็็นนกี่าามไถวร เป็นคนชอบไปเรียนชเช้าไปถึงเนี่ยเราก็แบบว่าเดินเข้าไปไม่คิดะไรเลยเฮ้ยได้ยินเสียงดนตรีวะ่ะแล้วแบบเฮ้ยฉันว่าฉันมาเช้าแล้วนะทำไมาวันนี้เขามีซ้อมอะไรกันหรอวะทาไมเล่นเป็นแบบมโหดีเลยด้วยคือเล่นเป็นวงอนี่พูดอะารฉันขนลุกจริงหรือบบว่าแต่ไม่คิดอะไรเลยเนี่ยเพราะว่าเธอเข้าใจเด็กที่แบบต้องไปเรียนอย่างนั้นอยูออ่แล้วทุกวันแล้วเราก็แบบเดินขึ้นไปอา้าแล้วซ้อมดนตรีกันทำไมไม่เปิดไฟวะปิดไฟทำไมเนี่ยจนในฉันเปิดแล้วเาเปิดเข้าไปในห้องทีไ่ไม่มีใครอยู่เลยวะแล้วรได้ยินป่ะไม่รู้คือเราเรียนมาเป็นหลายปีีีนนนนนะะแแต่เเคคคยยมรรััััั้้้้งงงดววลลหจาก ก็ยังอยู่ได้นะเหมือนเราก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นเหมือรารู้สึกว่าเป็นครูเราเนาะคือแบบมันไม่ได้หูแว่วอ่ะคือเพราะว่าเรายังถามตอบตัวเองเลยว่าเรายังถามตอบตัวเองใจเลยว่าเออทำไมวันนี้เขาซ้อมเช้าคือมันไม่ได้เฉียกมันหกโง่ะซ้อมอะไรกันคุณเดินไปเข้าดนตรีไทยคุณได้ยินเสียงดนตรีไทยคุณไม่หลอนอยู่แล้วว่าคุณก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอ๋อมันมีคนเล่นอยู่แต่ประเด็นก็คือคุณเปิดเข้าไปแล้วไม่มีคนเออแล้วทำไงก็ไม่ทำไงก็ปิดประตูแล้วก็เดินออกมาตั้งสติแม่ฉันก็ไม่ติดแขเเ่าาแบบวดินข้าไปแล้เช็ มาเลยมาเลยมาครับครูเรามาซ้อมกันหนิเราไ่ได้เราไม่ได้สู้คนขนาดนั้นโอสู้คนอ่ะสู้แต่อย่างอื่นอ่ะไม่สู้จริงจริงเป็นคนกลัวผีนะมันก็เอาจริงๆพูดถึงเรื่องผีอีกันนึงเล่าอีกไหมเราเอกไปเอกก่อน ทน่นไอ้นี่ไปด้วยคือบ้านพี่เนี่ยเป็นบ้านที่คนล่ำลือกันว่าผีดุเวยเออ้ยบ้านเนี่ยเป็นบ้านเก่าเนาะถ้าตจ้หนุ่นนี้ก็น่าจะมา6หกเจสปีละหกเจ็สปีก็คือเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้ข้างล่างเป็นตึกเป็นปูนแล้วข้างบนเป็นไม้เวลาเดินก็จะเป็นแบบวิ้ยเธอฉันลืมไป เส้นเละแล้วค่ะนี่เถียวจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆดีกว่าเออแล้วช่วงหนึ่งเนี่ยแถวบ้านเนี่ยโจรขึ้นบ้านคนอื่นเยอะมากอยู่ดีๆมันก็เป็นฤดูกาลแล้วไม่รู้โจรขึ้นบ้านแล้วบ้านเราเนี่ยบ้านก็หลังใหญ่เนาะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วเราก็เป็นบ้านเดียวในละแวกนั้นที่โจรไม่ขึ้นบ้านแล้วคนเขาก็เริ่มเล่าลือกันว่าที่โจรไม่ขึ้นบ้านอ่ะเพราะว่าบ้านเนี้ยเจ้าที่แรง เราก็บอกว่าเฮ้ย hey, เจ้าที่แรงยังไงวะเรา,อ,เราอยู่มาไม่ไม, <า S 2> ไมีอะไรเลยไม่ไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งวันหนึ่งฉันนั่งอยู่ในบ้านดีๆฉันก็เห็นคนมันรำมอง,มอง,มองว่าแบบเพี้ยมาทาอะไรบ้านกวูวะสักพักน่าเอาน้ามนต์เว้ยมาพรมหน้าบ้านฉันแล้วเราก็เลยบอกว่าออกไปเดิอนออกไปดูเขาก็ตกใจแล้วเขาก็เดินไปคือแบบอยู่ดีมีคน,น,นําม์มาพรมหน้าบ้านแ,แล้วก็เลยไปถามพวกมอไซวีหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยมีคนไปลือกันว่าบ้านเนี้ยเจ้าที่แรงมากต้องเอาอะไรมาแก้มาเออมาแก้ผีแก้วิญญาณกันเลยมีเคสหนึ่งก็คือว่าอุยเฮ อย,อยู่ดีตกใจน้นที่ใช้นะโอ <Okay, S 1> เคเกือบแล้วก็คือเพื่อนของพี่ชายถ<ะ>ามที่บ้านแล้วก็็กผู้ชายเนาะเขาก็อยู่กันตึมตุ่มตึมตุมตึมตํามาม,าม,ามคำอ่างเงี้ยแล้วอยู่ดีเราก็อยู่ข้างล่างห้องพี่ชายอยู่ชั้นสองอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงเพื่อนพี่ปิดประตูโครงใหญ่มากแล้วเขาวิ่งลงมาเราก็ตกใจว่าเป็นอะไรเขาก็ไม่อยอมพูดนานมากเราก็ถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรต่อเขาก็มาเล่าทีหลังบอกว่าเขาเปิดประตูห้องพี่เข้าไปอ่ะแล้วเจอผู้ชายแบบตัวใหญ่แล้วนุ่งโจงกระเบนแบบสีแดงยืนอยู่บนเตียงกลางห้องแล้วหันหน้าาม เราก็แบบว่าเชี่ยแต่เราไม่เคยเจออะไรเลยนะเราก็ไม่อะไรเราก็เรื่องก็ผ่านไปเราก็แบบไม่ได้ซีเรียสจริงๆังอะไรมากแต่ปรากฏว่าเราไปดูที่หลังว่าเพื่อนคนนั้นแอบขโมยของในบ้านก็เลยอาจจะเป็นเหตุผล ที่เขามาทางนี้ทางนั้นอ่ะคนที่ตั้งสารภูมิที่บ้านพี่อ่ะคือปู่ทวดซึ่งปู่ทวดเป็นหมอหมอยาเนาะหมอยาโบราณหมอยาไทยอ่ะซึ่งหมอยาสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีแบบของขลังของเออมีนึงมีมนตามีอะไรว่าไปควบควบคู่กันไปด้วยแล้วก็คนเขาก็เชื่อว่าปู่เพียรมีของอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เป็นคนตั้งสารเองแล้วก็มีความเชื่อกันซึ่งเราไม่รู้เราเกิดไม่ทันพี่เกิดมาเนี่ยปู่ทวดเสียแล้วแต่พ่อเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าปู่เนี่ยจะเป็นแงยฝากฝังไว้ให้ดูแลบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยอี ปูอยู่เ่ะเปิดไฟติค่ะตอนนี้นะคะคุณชอกก็กําลังนําไส้อวดลงไปทอดในกระทะอันนี้เราก็ไม่ต้องจริงจังกับมันมากนะคะเราก็โยนโยนมันลงไปเลยค่ะจะเด็นนิดนึงนะถ้าคนที่ชอบเผ็ดสามารถเอาพริกแห้งเนี่ยลงไปใส่ได้ด้วยแต่็มันคือเอาไปคั่วกับน้ำมันรวมกันไปเลยคือไส้อวดเนี้ยมันสุกอยู่แล้วเราไม่ต้องซีเรียกับมันเราแค่มันลงไปสีสีให้มันสวยงามไส้อวนี่ทำไมเขาถึงทำไส้อวขึ้นมาคือการทําไส้กรอกเนี่ยมีในทุกวันรรมันเป็นการถนอมอาหารคุณทาเนื้อสัตว์ยังไงให้มันอยู่ได้นานที่สมัยที่ไม่มีต ก็ค <the speaker> ือไส่กรอกของจีนใช่ไหมไส้กรอกของยุโรปแล้วก็ไสอั่วก็คือเป็นทางเหนือของเราเขาจะเอาเนื้อสัตว์เนี่ยไปเส่เครื่องเทศเพื่อกันไม่ให้มันเน่าเสียใส่เกลือเยอะหน่อยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือไปรมควันตากแห้งทำให้เป็นเนื้อสัตว์ที่เก็บไว้ได้นานเนี่ยมขนาดนึงไส้กรอกสิก็ยังพูดได้ชชออออบบเ่่ไมมตายหค เราชอบอาหารไงเราชอบอะไรที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อาหารมันสนุกนะนี่จริงอาหารมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตแล้วก็การเมือง<า>แยกกันไม่ได้อันนี้พอเราได้แล้วเนาะ <S <S <ipper> <c oughs> อ้ยหมดรลย,ย,ย <c oughs> แล้วเราก็นี่เราเทมันเลยก็ได้เราเซฟน้ำมันนิดนึงค่ะทำไมเราถึงต้องเซฟ น้ำพาสต้านี่ไว้น้ำถ้าเราใส่น้ำเปล่าได้ไหมมันก็ได้แต่ความนัวมันไม่เหมือนกันแล้วมันจะมีความข้นนิดนึงเพราะว่ามันมีแป้งหลางแป้งไปแล้วอ่ะน้ำปลาค่ะมึงไม้เขาทากับข้าวจริงนะมึงไม้เขาเนี่ยผิวขาวนงอร่อยแน่บอกหน่อยอร่อยแน่เราจะใส่น้าตาลตัดรสนี่เกี่ยวเท่านั้นเธอรู้ได้อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยหรือไม่รู้เลยหรือบ้านหรือไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหน โอ้ยคุณชอนะทานมากเลยทีนี้เราก็ชิมแอบชิมรสชาติมันจะประมาณไหนค่ะเมนูนี้ไทยๆมันจะเป็นแบบรสชาติไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะมันจะเป็นรสชาติแบบว่าเค็มนิดๆจริงๆอ่ะมันจะคล้ายๆกับสปาเกตตี้อาร์กิโอโอริโอก็คืออะไรนะอะไรนะอะไรเป็นนอกกามาโต้เลยนะครับอาร์กิโอโอริโอก็คือเป็นสปาเกตตี้แบบน้ำมันมะกอกกระเทียมหอมโอเคมันจะเป็นสปาเกตตี้ที่ไม่ใช่เป็นครีมใช่แล้วก็มีกระเทียมมีพริกแห้งอะไรอย่างเงี้ยคุณชอนะทานมากเลยอ่ะ คิดว่านี้น่าจะได้แล้วนะคะเราก็จะทําสิ่งสุดท้ายก็คือเราจะใส่าไม่เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ใส่ใ,ใส่มะเขืออ้ยร<ด>่าสุด,ดมีพริกไทยพริกไทยสดคือชอบส่วนตัวแล้วเราก็จะใส่โหระพาเนี่ยเราก็ใส่มันลงไปเลยฉีกฉีมันลงไปแบบนี้เลยเสร็จง่ายไหมง่ายมาก เทปนี้จะไม่น้ำอะไหรมือไม่เลอะเลยอ่ะมือสะอาดชาติไม่โลมหมาแกเทปเนี้ยอุ้ยน่าทานมากวดแล้ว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 ตัวนี้เอาแน่คอนโดอยู่ไหนบอกหนูเถอะ แค่จะไม่ได้ทำกับข้าวเลยช่วงที่มาทําการเมืองอ่ะซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะว่าจริงๆเราชอบทำกับข้าวใช่ไหมตอนหาเสียงเหนื่อยคุณชอบชอบทานอะไรคะชอบกินแกงจืดน้ำมร้อนเนี่ยร้อนๆร้อนใช่มันแบบต้นน้ำร้อนๆแล้วต้องเป็นแกงจืดของแม่ด้วยนะแกงจืดแต่มันอร่อยยากนะคุณต้องเคี่ยวน้ําซุปให้มันดีอ่ะเพื่อไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วมันจะอร่อยใช่ปะซึ่งมันมีแต่แม่เราเท่านั้นแหละที่จะต้มน้ําซุปครึ่งวันเพราะว่าแม่เราว่าคือปกติเนี่ยมันมีแต่แม่เเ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 ท่่่่่าาาาาาหรรรรรรพพพอแแแมมมปป็็นนชฟูตบว เออมีเติมสดเติมอะไรเติมอย่างอุ้ยคุณช่อบนะททันมากค่ะเสร็จอ่ะสเ,อเสร็จแล้วอ่าอ่าตอนนี้นะคะคุณชอบกำลังจัดจานขออนุญ,ญาตระหว่างเคลียร์นะคะเข้าสู่ช่วงหาขา อาลคะค่ะช่วงหาขายวันนี้พี่ช่อมีอะไรมาขายครับหมจะเป็นดานราวของมาขายกันเ,ออเนื่องจากว่าทางเราก็ไม่ได้มีกิจการอะไรนะคะคนที่ขายอะไรไม่เป็นเลยพูดเก่งอย่างเดียวเชิญชวนทุกท่านไปติดตามติ๊กต็อกนะคะของพันิกาคะพันิกาช่อนะคะ,นะ,คะเนื่องจากว่ามีเป็นรอยช่องที่เป็นช่องพันิกาตัวจริงเนี่ยก็จะมีคลิปยืนยันว่าเป็นตัวจริงคลิปแรกนะคะก็เชิญทุกคนไปฟอลกันได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปมีแบบอะไรตลกตลกน่ารักๆ,กๆ,กๆและแน่นอนยังคงมีเรื่องการเมืองมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอยู่ค่ะ<อ>ช่องจริงเนี่ยจะวง วจริงจ้า แล้วในช่องที่บอกจะมีอะไรน่ารักน่ารักเนี่ยจะมีอะไรบ้างจบเทศกาลการเมืองไปแล้วว่าเราจะมีอะไรอีกจริงๆลงแบบเปียโนอะไรไปแล้วเนี่ยคนก็ดูแบบไม่ได้เยอะเท่าฉันพูดเรื่องการเมืองเนาะเออเออแต่ว่าอย่าลองดูลวกันคงจะลงทุกอย่างเลยนะคะล็อกไลฟ์สไตล์เทคนิคของเราก็คือทําให้ทุกคนงงเออเออทำให้ทุกคนตามทำให้คนตามไม่ทันว่าจะเออจะไปยังไงจะเบนไหนก็ลงคอนเทนต์เพนเล็บเนาะเออเออวิคห์สวอะไรเงี้ยเออว่าให้น้องๆที่แบบยุคใหม่เข้าถึงการเมืองได้มากขึ้นเพราะว่าการเมืองคือเรื่องใกล้ตัวบางทีมือใหม่ค ตาการเมืองไงแต่ว่าว่าปรับเราไปฟังข่าวการเมืองเยอะๆมันก็ตามไม่ทันบ้าหรือบางทีมันก็น่าเบื่อจนแหลกยาวๆอะ <ๆ S 2> <ๆ S 1> ไรเงี้ยคือดูคลิปฉันไม่เกิน2นาทีจบเพราะว่าฉันก็คิดจพูดยาวเจ็บคอ คือพูดซ้ำให้เข้าใจให้มันรู้เรื่องก,กันไปสุดท้ายอยากให้เน้นย้ำกับน้องๆเยาว,วชนหรือว่าคนไทยทั่วประเทศอื่นเราว่าการเมืองใกล้ตัวยังไงอแบบเห็นได้ชัดที่สุดเลยนะก็คือทำไมการเมืองจะไม่ใกล้อ่ะพวกเธอคือคนที่เปลี่ยนประเทศนี้ลวเลยก่อนหน้านี้ใครจะไปเชื่อว่าก้าวไกลชนะเลือกตั้งไม่มีทุกคนก็เลือกกันไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็เป็นเป็น่ายคานใช่ไหมแต่สุดท้ายอ่ะคนหนึ่งคนเดิอนออกจากบ้านไปแล้วก็ไปกาโดยที่แบบรู้สึกว่าเอาวะหนึ่งเพียของกูอยากให้พรรคพี่กูชอบแต่สุดท้ายมันเปลี่ยนโฉมหน้าของการเมือง เชื่อในพลังของตัวเองเถอะแล้วก็เชื่อเถอะว่าพอการเมืองมันดีอ่ะชีวิตคุณดีขึ้นหมดใช่ไหมอนาคตการงานการค้าการแข่งพ่อแม่คุณเรื่องรอบตัวน้ำมันแพงก๊าซแพงอะไรพวกนี้มันล้วนแต่เกี่ยวข้องกับความสามารถของผู้บริหารประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันใช้หนึ่งเสียงของเราอ่ะเอาคนมีความสามารถเข้าไปบริหารประเทศทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นได้และจะได้เลิกย้ายประเทศจะได้อยู่ไทยกันต่อเลยไม่ต้องหาเรื่องย้ายประเทศไม่ต้องย้ายประเทศหนีกราบขอร้องพวกเธอช่วยอยู่ในประเทศนี้ต่อไปกับฉันก่อน เมือ่อกี้มดแต่เมาหมด,ด,มดก็ต้องหาขายมาลองทานกันดีกว่าพี่ซอยังไงฉันกลัวเสียหน้ามากนาทีนี้เซ็ตร้อนๆเลยๆเลยห้าโอ้ยไม่อดเตรียมมนะหอมมากเหมือนซฟิล์มที่เมาอะ่ะแต่มันจะเป็นฟิลที่แบบเครื่องออทเทศกว่าน,น,นิดนึงเพราะว่าไส้ก๋วยี๋วมันเครื่องเทศมันมีพวกขมิ้นตับไก่อะไรอย่างเงี้ย อร่อยมากแล้วพอเรากินไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วเราเริ่มเผ็ดแล้วก็กินนังโก้ซอสแกล้งนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราต้องทานด้วยกันเอาไว้แบบะอร่อยมากแก้เผ็ดเป็นแบบเย็นๆสดชื่นสดชื่นอร่อยมากตอนนี้นี่นังโก้ซอสซาจริงๆนังโก้ซอสซาถ้าคนกินเผ็ดอ่ะแนะนำว่าให้ซอยพริกใส่ลงไปคือมันไม่ได้เผ็ดอย่างเดียวมันจะได้กลิ่นพริกคือมะม่วงเนี่ยจะมีความหวานตัดเผ็ดพวกนี้ได้หมดแล้วพอเราเคี้ยวเจอมะม่วงที่หวานใช่ไหมทุกคนลิ้นเนี่ยบังเอิญกัดไปเจอกับพริกหวานกลิ่นพริกหอมหอมแล้วมีีเมิหนอยดดดแงว ถ้าหอมแดงเยอะไปก็ไม่อร่อยแต่ถ้าไม่ใส่นะมันไม่เป็นซาวซ่าเลยแกอร่อยมากมเช,เกกชื่อว่าช็อตที่ตอนที่ทําที่คุณชอบเด็ดผักชีอ่ะคนแบบแอนตี้ผักชีจะแบบเหม็น,มนแต่เชื่อไหมพอมาอยู่ในเมนูเนี้ยอร่อยมากเข้ากันแล้วเนี้ยถ้าใครไม่ชอบผักชีเนี่ยคืออาหารเนี่ยเราอย่าไปจริงจังกับมันมากมถ้าเธอไม่ชอบอะไรเธอเปลี่ยนได้เพราะว่าฉันไม่กินเผ็ดอ่ะฉันเปลี่ยนไปใส่กรอกทำอะไรได้ไหมได้อะไรที่เธอไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เช่นอันนี้ฉันไม่กินผักชีก็ไม่ต้องใส่จ้ะใส่อะไรอื่นเผ็ดมีสถานเราก็เถ็ดเลยเผ็เกิไปใส่โหระพาก็ โอ้โอหเราพันหนูว่าเป็นแต่ว่าถ้าต้นฉบับอะเขาใส่ผักชีเราก็มันอร่อยเรืค่ะวเมื่อคืนเพิ่งเปิดติ๊กตอกยังไงเนี่ยเล่าสิคือตอนที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงพรกคก้าไกลเนี่ย <ๆ S 1> เราก็อยู่ช่องพรรคก้าไกลทีนี้พอหลังเลือกตั้งเนี่ยมันไม่มีไม่มีสถานะผู้ช่วยหาเสียงแล้วฉันไม่ทำอะไรในช่องเขาเดี๋ยวเขาหาว่าฉันครอบงำทนี้เป็นแม่หมอเหรอไปครอบงำทุกคนแบบว่าทำคุนใส่ใส่พิธาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเออเราเปิดช่องเองเลยจ้าไม่ได้คาดหวังอะไรมากทีมงานไปค้นพบว่ามีช่องพันิกับมา100ช่องอยู่ใในนซึ่่่งไมมตััวจริเยอะก โอเคพี่ชอบทำคลิปหนึ่งบอกว่าอันนี้ช่องจริงจ้า <ừ. S 1> ฉันว่คนดูไปสี่แสนทองจริงตาลดมา <c oughs> แล้วก็ต่อมาลงคลิปเปียโนไม่ต้องมีแนวทางอยากจะลงไรก็ลงอยากะลงก็ลงเลยแต่คลิปเปียโนเนี่ยคนดูน่าจะแบบประมาณแสนนึงเมื่อตอนนี้ไม่ป๊อกไม่ป๊อกคลิปที่3อธิบายหุ้นสื่อพิธาเพราะว่าฉันไปอ่านในโพสต์พิธาแล้วฉันงุดงิดว่านี่มันอีฝ่ายกฎหมายร่างแน่ๆใครแน่ๆไม่ใช่ภาษาคนใครก็จะไปอ่านของแกรู้เรื่องฉันเล่าให้ฟังจะเล่าไปบอกเองว่ามันคืออะไรคนดูไปตอนนี้มา3ล้านคนยังไม่ถึง24ชั่วโมงเลยอ่ะน่ากลัวมากอ่ะโหดมลกของติ๊กต็อกเป็นโลกที่น่ากลัวคือทุกคนพร้อมรับอะไรที่แล้วอยากคิดว่า สบายๆนะหนักก็มีอธิบายเรื่องหุ้นสือ่อที่าทก็หนักอยู่นะนต่อให้เป็นเรื่องที่แบบเล่าง่ายๆแต่มันก็ยากอยู่นะมันก็มีเรื่องนู้นนี่อะแต่คนก็ฟังคือเพร,ราะว่าเขาคงรู้สึกว่าตอนนี้การเมืองมันแบบใกล้เขามากๆจริงๆก็เดี๋ยวจะดูว่าต่อไปทําอะไรกับติ๊กตอกของตัวเองเพราะว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันถภาพไม่สองปีมันชอบอยู่งี้ครีตัวนี้นะครับ <laughs> <laughs> ไม่ต้องอีสองปีพรุ่งนี้ทำเลย ได้ค่ะมาว่าที่ซูพิชอเนี่ยนอกจากอาหารเนี่ยมีเซน์เรื่องของการทําเครื่องดื่มด้วยว<ะ>แล้วก็เซน์ของแฟชั่นยังไงตอนนี้คอแห้งไหมเรากินอาหารไปเราไม่กินเครื่องดื่มได้หรอกแกอแล้วอาหารเนี่ยเมื่ออร่อยแล้วถ้ามันมีเครื่องดื่มที่เข้ากันม,มันก็จะเพิ่มอรรถรสใช่ไหมเหมือนเวลากระเทยคุยกันก็ต้องอรรถรสไอ้กินอาหารเราก็อรรถรสเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่จริงจังกับการเลือกเครื่องดื่มและไม่ได้แบบกินเอาเมาห,หรืออะไรนะเรามีความสุขที่จะได้แทริ i n g เฮ้ยสปาเกตตีไส้อั่วเธอคิดว่ามันควร อันนี้มันรสจัดแล้วเนาะมีความมันนิดนึงเราควรต้องกินกับเครื่องดื่มที่มันมีความใสๆบางๆ refreshing เป็นแบบว่าเครื่องดื่มอันนี้คือน้าเปล่าเนาะ <c oughs> นีคือน้าเปล่าทาบิชอจะรีวิวสกินแคร์ของเป็นแนวนี้แน่เลยอะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเกษตร,รกรชาวสระบุรี <c oughs> ผ,ผลิตทาสับประรดจำนวนมากเราถึงเลือก <c oughs> นำแกนสับปะรดมาผลิตเป็นตัวนี้ค่ะเป็นอย่างนี้แน่แน่เงาสับปะรดของชาวระยองเ่งเลือกชาวไทยองอะไรอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากเราช้ำม,มาเยอะกับการซื้อของแพงๆมันไม่ได้แย่นะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วบางทีสามสี่พั 4, นนะแกก็ซื้อ,อ,อปไปได้นะใช่ไหมเราทุกคนผค่านอะไราแบบนั้นใผ่านมาออ<ะ>แล้วมาถึงจุดที่เราแก่ตัวลงเราก็เริ่มรู้ว่าไม่ใช่ของแพงเท่านั้นที่ดีนะออแล้วเราจะเริ่มมีความสุขกับการได้ซื้อของที่มันถูกและดี ถามว่าลิปประจําตัวพี่ชอบคือแบบอะไรคะลิปดี่ออลลิปชาแนลหรือลิปอะไรคะจริงจดีออลก็มีชาแนลก็มีทอนฟอร์ตก็มีแต่ลิปที่พกติดตัวคือลิปอะรรู้ป่าอันนี้พูดพี่ชอบแล้ปะคือลิปเมนโทรทีำเก้าสิบเก้าบาทที่ขายในเซเว่นอะโอลิปไอซ์จ้ะตำนานตำนานสุดท้ายอะพอเราทํางานเยอะๆแก่ตัวแก่ตัวลงอะเธอจะนั่งทาปากแดงทุกวันหรอไม่เหลืออ่ะทาแล้วจริงจมันไม่ทาสีอื่นนอกจากแดง เราเลยไม่รอดนี่เป็นแบบ back to basic อะหลังจากในช่วงวัยสาวก็คือหูทุ่มมากจ้เจ็บมาเยอะหมดในร้านเนี่ยเพแต่ว่าหาเสียงขนาดนี้หน้าไม่ดำเลยวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆตัวนี้นทุกวันอันนี้ก็คือเราทานเนี่ยก่อนออกจากบ้านเพราะว่าตัวนี้มันจะหนาเ้ยใช แม่ดูเลอเออยังไงเล่าหน่อยกันแดดจริงจริงๆดําขึ้นนะคือเราจะอยู่บนชีวิตประจำวัน่างนี้ตื่นเนี่ยหมายแรกจะเริ่มประมาณ6กโมงเช้าหรืออาจจะเช้าวนันนี้หน่อยตีห้าครึง่งเวลาพราทําของการหาเสียงอ่ะมันคือเช้ากับเย็นกลางวันมันไม่ค่อยมีคนหลอกแดดมันร้อนคนไทยให้มันเดินตักแดดฟาง์มทุกเนี่ยนะเช้ากับเย็นเนี่ยมันคือตลาดเช้าคนมาทํางานมาซื้อของส่งลูกโรงเรียนแล้วก็เย็นก็คือคนกลับบ้านเราก็จะแบบเวลาทําการก็คือ6กโมงถึงประมาณ2องสามสี่ทุ่มของจวันแล้วแต่แต่ว่าส่วนใหญ่จะเริ่มประมาณหกโมงหนึ่ง กินแย่มากข้าวกล่องบ้างอะไรบ้างใครให้อะไรมาก็กินอ่ะคือถ้าฉันโดนสยนายก็ตายหน่อยกไปแล้วกล่องหนึ่งที่รีวิวของทุกวันใช่คือเชื่อป่ะตอนที่ไปคารวานพี่ไม่ได้ซื้อข้าวเลยแม้แต่บือเดียวใครเอาอะไรมาให้เอฟตีมาให้ซมหมูยอข้าวเหนียวนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าเราอยู่บนรถแห่เยอะแล้วจากต่างแดดตลอดเวลากันแดดอย่างเดียวไม่พออันนี้คิดเองนะแต่คิดว่ามีวิทยาศาสตร์รองหลับนิดนึงก็คือเราต้องให้หน้ามันมอ i s t u ไร z ์อยู่ตลอดเวลาตลอดเวลาจะบอกว่า2อย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่คนไทยชอบขาดคือการลง m ไรเซอร์กับ คือเราคิดว่าประเทศเราเมืองร้อนหน้าเราไม่แห้งหรอกซึ่งไม่จริงถ้าเราตากแดดตั้งแต่7จ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอะแห้งเพราะว่าหน้าเราจะสูญเสียน้ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ใช้ตอนเลือกตั้งตลอดอะเราใช้เชียร์บัตเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์โปะเลยโปะเลยตอนเย็นอะคือแบบกลางคืนเลิกงานสี่ห้าทุ่มอะก่อนนอนก็คือเชียร์บัตเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ปเน้นราคาถูกเพราะว่าเราจะต้องทาเยอะถ้ากันแดดเธอขวดละสองพันอะเธอก็ทาแบบที่เหนียวใช่ป่มใช่แล้วมันก็จะไม่พองถูกแลวทาได้เยอะวันนี้สนุกมากเลยอะได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ท จะบอกว่านี่บอกไน้ใช่ไหมเชีย <hating> ร <and humor> ์บัตเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยยี่ห้อคำปากกาเลยเป็นดีมากไปซื้อของพี่แขกค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ช่อมากๆนะคะสนุกมากพวกเรารอเป็นกําลังใจให้กับช่องติ๊กตอกเนาะรายการทำอาหารหรือว่ารีวิววิบ킴รีวิวอะไรก็ตามรีวิวแฟชั่นเออการออกกําลังกายอีกอะไรอีกเคล็ดลับของผู้หญิงสาวๆต่างๆเนี้ยรอไปติดตามในติ๊กตอกของพี่ช้อนนะคะใช่รู้ถึงเรื่องการเมืองแซ่บๆก็จะมีบ้างๆเออเออเออเป็นรายการแบบใหม่ๆให้คนวัยรุ่นแบบเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยรอดูรอดูแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะเทม่าอยากให้ใครมาอีกนะคะก็คอมเมนต์มาได้ไม่ต้องเป็นว่าค ขอาห้ามออกกนะลูกเป็นไม่นคนอื่นเอาดาวลงดารามามาักนะเทปนี้ไปแล้วใคะอย่าลืมกวนซับสไครด้วยนะคะอยาลรบกวนอะไก็แชร์ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเปิดดมได้ไหมสไปร์ตโอ,อสไปร์ใช่เขารู้หมดแล้วว่าเป็นพวกกินเหล้าที่เพราะเห็นพวกเหลือหมดสี่สิบหรือส <laughs> <laughs> ี่สิบห้าคือเวลาเราเห็นน้ำอะไรที่ใสยอยู่ในขวดพลาสติกอะแน่นอนไม่คิดดีเลย <laughs> ไม่แล้วแถวบ้านหนูแถวคลองเตยอ่ะเป็นอย่างนี้หมดเลย<ช>น้ำในขวดอย่างอื่นน่ะคือใช่แน่เลมื่อไหร่พา่แกขอโดมหมา